ลงเลยเด้อบัดนี้ป้า โต ไอ้สิได้หลาย ป้า ปลา ลุงทิพย์ได้ <laughs> ลุงทิพย์ก็ได้ตัวใหญ่แท้อันนี้เนาะนี่ อ๋อ พอเสียได้ตัวใหญ่แท้ <laughs>
ง่ายกว่าตัวก่อนนี่ก็จะมาป้าโง่
สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกับสองสาวหงคือเก่าเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งอัน เขาเจ้าตึกปลาเนาะตึกปลาในอันหนองรวม เขาเจ้าออกเงินกันแล้วก็ตึกปลา มื้อนี้สิอัน พาเบิ่งพาชมบรรยากาศเนาะในงาน สิว่างานเนี้ย <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อว่าเขาเจ้าอัน ว่าสิได้ปลาหลายบ่เนาะ เฮาก็เป็นช่องใหม่เนาะสิว่าแล้วก็เพราะว่า ยังเป็นมือใหม่อยู่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแล้วก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามให้สาวหงส์แหน่เด้อตอนนี้ก็หังก็ได้ผู้ติดตามประมาณ100กว่าคนเนาะ140ปลายหน่อยนึงก็ดีใจแล้วเนาะเพราะว่า งัว เพราะว่าอันช่องเก่าเฮานั่น ถูกปิดนี่แหละหรือว่าผิดกฎอิหยังจักอย่างนี่แหละเพราะว่าเฮาไปลงคลิปอันเอาของคลิปของผู้อื่นน่ะมาลงเนาะแล้วมันละผิดกฎและปิดช่องเฮาไปแล้วเฮาก็ได้ตั้งใหม่ ก็เป็นช่องนี้ช่องสาวหงส์คือเก่าใส่ชื่อคือเก่าช่องนั้นก็ ถาเนาะ ถาให้เพิ่นปลดล็อกซะก่อนว่าสิลงได้บ่หรือจั่งใดเพราะว่าผู้ติดตามก็หลายแน่แล้วอันช่องนั้นนะประมาณ900ปลายแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะอยู่ในงานอัน อยู่อันใกล้ๆหนองสิได้ปลาหลายบ่ ใส่ผ้าปิดปากก่อนก่อนอื่น ใส่หมวกนำ คือคนเวียดเลยเขาเจ้าว่า เขาเจ้าท้วงว่าคือคนเวียด ไป นี่อันนี้ก็สิเป็นหนองเนาะอยู่พุ่นหนองหนึ่งอยู่นี่หนองหนึ่งสามหนองสี่หนองสามสี่หนองแหละในบ่อนที่เขาเจ้าสิตึกก็อยู่ในหั้นแหละที่ว่าคนหลายๆน่ะเดี๋ยวเราสิขี่รถลงไปเนาะ มาผู้เดียวมื้อนี้บ่มีตากล้องซ้ำ บางคนเขาเจ้าก็หากันย่างลงไป ไปเบิ่งนำกันเลย นี่ ตอนนี้ก็ฮอดหนองแล้วเนาะ คนหลายหลาย ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ โอ้ คน ถ้าเบิ่งเด้อ สิได้ปลาหลายบ่เนาะ ลมก็แฮงแฮง
ผู้ชายบ่ดังเลย
<laughs> งะ น่ะเคย งานบุญหยังเกาะ
บุญกุมเข่า
บุญกุมเขา เออ เก็บเฮือนละ500ได้เนาะ เก็บเฮือนละ500แล้วก็ตึกปลารวม ข้าว20 โล เก็บเงินเฮือนละ500 บาท ข้าว20 โล บุญกุมเขาเนาะ แล้วก็ตึกปลารวมอยู่หนอง อันนี้สิเป็นหนองรวมบ้านห้วยม่วง ยังบ่ได้เวลาลงบ่นี่
ยัง
<laughs> หาเวลาอีกเนาะ
จังไดแล้วบ่จัง
เออ
ลง
ยังถาคนอยู่ คนยังบ่มา ยังมาบ่เบิด <laughs> ฮะ <laughs> อ่ะลงลง <laughs> ลงลงว่ะซะ ไปก็บ่ลงจักเทื่อ กองเชียร์ก็มีทางหลัง
ตึกลงแล้วนะ เฮาลงเลยเด้
ลงแล้วนะเขาเจ้าว่า คนยังบ่ครบ ทางนั้นลงแล้ว <laughs> ลงลงเพิ่นว่าเริ่มละ อีพ่อจักอยู่ทางใด
เมื่อก็ยากกลัว โอ้ยตัวใหญ่ ได้เลยนะ เอาสิคั่วดอกมา ตัวเราเป็นของเฮาแล้ว
ไปลงก่อนได้ก่อนปลาใหญ่ หมอน้อยๆนะ
จะได้บ้าน พอแฮะ ผมว่าเดี๋ยวไปโอ้ย
ลงนะแม่เขาสิเอาตัวใหญ่เบิดเลย
บ่
ลงก่อนได้ก่อนนะฮะนะ
คนว่า ไปไข่ก็แล้วนะคนเป็นมือนะฮะ
ได้ตัวใหญ่เขาบ่ให้ลง
<laughs> แน่นะหัวหน้า
เอาขึ้นแน่ไม่เหี้ยวไฟนั่นดู
<laughs> ลงก่อนได้ก่อนได้ตัวใหญ่นะมีบ่หลาย
แล้วว่าจะบ่ลงดูวนเขาจก ตื้นบนคู่นั่นแหละ ตื้นเป็นคู่อยู่ได้น่ะ เออ ไปทางหนามันเป็นร่องมือตี จำนั้นมันก็ยังหวานแหยากเลยนะ
ใครแต่ผมมีบัวเนาะ
ว่ายเขามาลงเห็ดเบิ้ง
อ๋ออยู่ที่โรงเรียน
เขาเอารถยกขึ้นมา พูดเต้นเลยพูดพูด
อ่า
พูด
<laughs>
บ่ได้แต่โหบ่ได้แล้วเห็นยังบ่ได้ ไอ้พวกข้าบ่ลงมานั่นน่ะ
เต้นให้เบิ่งละปลาก็ได้
ซื้อแล้วนั่นก็
ปลาลงละ
เอาเขาลงแล้วเกียร์ลงรถลงแล้วเขาลงแล้วลงรถ
โอ้ย กระดำมูลงบนได้เนี่ย โอ้ยลงเลยครับ
ลงลงแพ้ลงเขาวานเลย
โอ้หาหลังเนาะ
<laughs> ลงเลยเด้อบัดนี้ปลา
โอ้
ตัว ไผสิได้หลาย
โอ้ถึงแล้วบ่พูดโอ้ถึงแล้วพูดบักใหญ่มาแล้วโอ้ย
<laughs> ขุบแล้วทางนะ
เออมาเลยนะ
ลงลง
โอ้ ได้เลยเด้มันฮะ
บอกแล้วลงก่อนได้ก่อนไผกระบด
เอาเลย
เด้ได้แล้ว
ตรงที่ตรงขนาดนี้นะ
พูดมุริโตอยู่เลยพูด
อ่า
โอ้พูดเต้น
ปลา ปลา
นำลงไปแค่ทางหน้ามันวานลงไปเรื่อยๆด้วย
<laughs>
เออเอาอย่างเฮ้ย พูดเต้นทางหน้าป้อนพวกร่วมเต้นทางหน้าผมเจ้าก็ได้ตัว
เจ้าคือบ่ลงลุง
พูดพอใช่ลง
โอ้ ลงหลายคนก็บ่ได้บ่
เต้นอยู่บ้านทางหน้าพูด ตั้นอยู่
เปลี่ยนคนรถเปลี่ยนคนรถคันประมาณน่ะ
เปลี่ยนคน
ตายฮะ
ปลา อ้าปลาดินละ
คุณหมอ
อ้าปลาเต้น <laughs> โอ้
เขาขอบกลางก็ออกขอบตัวเขาเนาะ น่ะโอ้ย
<laughs>
จะเป็น
อ้า อ้าปลาเต้น <laughs> ปลาเต้น ถิ่มขึ้นมาละ โอ้ตัว ปลา <laughs> ปลาเต้นความหัว <laughs> อืม จะเต้นความหัวเนาะมันตื่นนะเออ มานอยู่บ่
ทางนั้นหลายเนาะป่า
เออ เออ มันตื่นคนได้นำโดดอีกแล้ว <laughs> อืม บิด กะลายอยู่นอกปลาก็ได้ <laughs> อืม ปลาลุงถีบได้ <laughs> ลุงถีบคือได้ตัวใหญ่แท้อันนี้ <laughs> ปลาตัว <laughs> เบื่อเลยบ่นี่ <laughs> ได้ตัวใหญ่แล้วเมื่อเลยเนาะ
50,000 ล้าน
อืม
ของใส่มาได้แล้วของทหาร จ้างไปซื้อให้อีก50
<laughs>
ที่บุรุษบอก ลูกได้เนาะ
โอ้เก็บปลาก่อนเราอะ
ใส่กระสอบแล้ว
เออใส่กระสอบนะถือกระสอบมาใส่คนนะ <laughs> ว้าย <laughs> โยนมาใส่ข้างหน้า
โอ้ย ปลาที่เต้นตามหัวตายแล้วบอกเลย
ปลา
ใหญ่สมควรเนี่ยปลาน้องนี่
เอาเสียมันออก ปลาน่ะสองตัว ตั้งใช้ลุงนินมึงน่ะจะอยู่ทางใด เด้
ปลา
เอาแม่ไผแห่
คุณบ่
อุ้ยนี่นะตัวไก่เอาแม่มาท่อ
ไปเอาไหม
เฮ้ยเออ นี่มานี่นี่นี่
ไป
จับมาพี่ได้นี่
เออเอา
ไปแล่นไว้แล่นแล่น
ไปปลาจีนห้าวเอาก็ได้ต้องงม
นี่ได้อีกแล้วตัวนี้
ใจขาดตายก่อนปลาเด้อ
<laughs> เตะกลับคืน
ยกขึ้นเลยยกขึ้นลูก
ได้แล้วตัวนั้นกับตัวบักใหญ่ ใส่ ถุงเรียบร้อย ปลา พอเสียว
ตัวใหญ่เลย จับถึงเลยป่ะ
ปลาโตจักโลเนาะนี่
กูอยากถือปลาจีนขาว
อ๋อ พอเสียวได้ตัวใหญ่แท้ <laughs> ทางใดอีกวะนี่ปลา ปลา โต โต ตัวใหญ่
ปลาจีนตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวพอเลย
เมื่อเลยเมื่อเลย
เมื่อได้แล้วพอแล้วหัน
ที่พัน
ลุบเลยเด้อลุบเลยเด้อ
ปลา ตัวบักใหญ่ปลาหั่นนะ
บาทเดียวเลยที คุ้มค่าเลยต่อกัน
เอากระสอบมาใช้ป่ะ
มาปจอยใช้กระสอบ
บ่มีกระสอบ
อุ้มขึ้นบาดเดียวเลยเราเห็น
เอาทำใส่ เอามีอยู่รถเอา ปุ่มเนาะบาทเดียว
ตัวใหญ่สมควรใหญ่ไว บาทเดียวเนาะ
บาทเดียว
ว้าผู้นี้ก็อุ้มขึ้นมาเลย
โอ้พอเจ้าถือเจ้าหาว่ามันโง่อีก
อุ้มขึ้นมาอีกแล้วผู้นี้ก็
ไปบ่ได้นะโง่
เอา
ว่าเขาจะให้หัวมึง
<laughs>
ตัวนี้ก็นี่
ตัวนี้แห้งใหญ่กว่าตัวก่อนนี่
ก็จะว่าปลาโง่